สวัสดีค่ะบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้ำค่ะ
แอลค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาดูรีวิวค่ะ เป็นกางเกงคอตตอนเอวยางยืดนะคะ งาน USA ล็อต SP ค่ะ น้ำหนัก 45 กิโลค่ะ ราคา 4,000 บาทค่ะจำนวนตัวอยู่ที่ 130-150 ตัวค่ะ ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณ 27 บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคนะคะ
เป็นแบบว่าเนื้อผ้าที่ใส่ง่ายใส่สบายนะลูกค้าค่ะเป็นเนื้อผ้าคัตตอนหรือผ้าฝ้ายก็ว่าได้นะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะ ใส่ง่ายๆเนาะพี่เอ๋เนาะใส่ไปไหนก็ได้นะลูกค้าจ๋าตัวนี้ที่สำคัญ
ใช่ค่ะ
แบบว่าไม่ต้องมีซิปมากวนใจด้วยค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเอวยางยืดนะคะ
ใช่ค่ะ ยางยืดทุกตัว
อ่ะ
บางตัวมีเชือกด้วยลูกค้าจ๋ามีเชือกดึงให้ด้วยนะคะลูกค้าค่ะข้อดีของเขาเนาะเอวยางยืดแล้วก็แถมเชือกมาด้วยนะคะแต่ว่าต้องรีดนะลูกค้าจ๋ามวลนี้แนะนำต้องรีดนะลูกค้าขาเพื่อจะได้แบบว่าเห็นรูปทรงที่ชัดเจนนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าโอนาวีค่ะลูกค้าจ๋าโอนาวีหนูก็มานะคะ
ใช่ ค่ะคือขาดไม่ได้เลยอ่ะถ้าเป็นงานอเมริกานะลูกค้าขาต้องมีโอนาวีแต่หมวดแบบว่าหมวดนี้ต้องเน้นสาวแบบว่าอวบๆนิดนึงนะลูกค้าขาอวบๆนิดนึงสตาร์ส่วนมากตั้งแต่ไซส์ประมาณไซส์แบบว่าไซส์
อ่ะ ใช่ค่ะ อ่า
M ก็ว่าได้นะคะลูกค้าขาไซส์ M นะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไซส์ M ไซส์ L นะคะบางตัวหนูใส่ได้นะคะลูกค้าจ๋าบางตัวหนูใส่ได้นะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เนาะไซส์ M กับไซส์ L อาจจะใส่ด้วยกันได้ไซส์ L อาจจะใส่
ค่ะ
XL ได้นะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าเขาเป็นเอวยางยืดนะค่ะ
ใช ค่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็หมวดนี้แบบว่าราคาสุดคุ้มลูกค้าจ๋าเกรด
อ่ะ
A จัดเต็มนะคะลูกค้าขาราคา 4,000 บาทนะลูกค้าขาน้ำหนัก 45 กิโลนะคะ
ใช่ค่ะ
คุ้มมากแต่ว่าถ้าเป็นเอวยางยืดบางตัวลูกค้าจ๋าอาจจะมีเอวยางเสียยางตายบ้างต้องเปลี่ยนแบบว่าเอวบ้างต้องแบบว่าเอายางไปเปลี่ยนบ้างนะลูกค้าขามีบ้างมีบ้างนะคะ
คุ้มเลย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเปอร์เซ็นต์เสียหายเราอยู่ที่ 5-15% เนาะค่ะเปื้อนดำมีเจอนะคะสินค้าเหลือไม่เยอะนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่สนใจนะสินค้ามีไม่เยอะนะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าให้ด่วนให้เร็วให้ไวค่ะลูกค้าจ๋าสามารถ CF ได้เลยป้ายมือหนึ่งโอ้
อ่ะมือหนึ่งเหมือนกันเอ้าเหมือนนัดกันมา
ย ไม่จะแบบว่าหนึ่งอะไรเยอะแยะหนึ่งแบบสองทาง
อ่ะ พี่ แอลไม่เท่าไหร่หนึ่งขนาดนั้นไม่พอหนึ่งขนาดนี้ค่ะพี่แอลค่ะ
ค่ะ ค่ะ หนึ่งอันนี้นะอุ๊ย
กันขโมยมาเลย
ไม่ใช่พี่ว่าน่าจะขโมยจากห้างมาหรือเปล่า
เดี๋ยว พี่แอลก็อันนี้ลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่งัดไม่ออกสามารถเอาช้อนงัดตรงนี้ได้นะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยทำเซียนเหมือนเรียนมา
ขโมย ไม่รู้ได้ไงอะนะ
ดูในคลิปมาโอ้ย
หรอ น้ำต้องเป็นแบบว่าน้ำน่ากลัวแล้วนะ
เดี๋ ยวเขาประกาศติดชื่อห้ามหนูเข้าห้างนะพี่แอลค่ะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าให้ด่วนให้เร็วให้ไวกระสอบนี้ถือว่ามีมาหนึ่งมาแล้ว
อ่ะ
นะลูกค้าคะคือแบบว่าสุดยอดของหมวดนี้แล้วก็ว่าได้นะลูกค้าคะเกรดแบบว่าเกรด
ใช่ค่ะ
A จัดเต็มราคาสุดคุ้มนะค
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า45 กิโลราคา 4,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณ 27 บาทลูกค้าสามารถเอาไปขายตัวละ 80 ได้ตัวละ100ได้นะลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นเนื้อผ้าคอตตอนแบบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋ายิ่งขายดีนะคะอ่ะแก๊ปค่ะลูกค้าจ๋าแก๊ป
ใส่สบายลูกค้าจ๋าหมวดนี้ใส่สบายนะลูกค้าขาใส่ได้ใส่สบายยิ่งเป็นคนขายนะลูกค้าขาก็ขายได้ทั้งปีเลยก็ว่าได้เรื่องไซส์เราคะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์เราคะแต่ว่าขอเป็นอวบๆนิดนึงเนาะ
อ่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอเป็นอวบๆนิดนึง M L อาจจะมี XL คะมาบ้างนะคะเรื่องโทนสีของเราก็จะเน้นแบบว่าสุภาพนิดนึง
ใช่ค่ะ อ่ะ
นะลูกค้าขาสีดำสีเทาโอ้บอกเรียกสุภาพสีฟ้ามาเลยลูกค้าจ๋า
<laughs> เหมือนมาหักหน้าเหมือนมาหักหน้า
โอ้ ใช่ค่ะสีมันมาหักหน้าคนไลฟ์เลยลูกค้าจ๋าพูดแบบว่าสีสุภาพปั๊บแดงมาค่ะแดงมาเอาง่ายๆลูกค้าจ๋ามีทุกโทนสีก็ว่าได้นะคะ
<laughs> อ่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะสำหรับใครที่แบบว่าขายของนะลูกค้าจ๋าขายกางเกงอยู่แล้วหมดกังวลเลยเรื่องไซส์นะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าเป็นเอวยางยืดบางท่านมาแบบอยากได้เอว27เป๊ะๆนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้สามารถใส่ได้เลยนะคะเอาสวยเด้อ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเอาคนไซส์ L ใส่ไซส์ M ได้
อ่ะได
คน้ไซส์ S ใส่ไซส์ M ได้เอาง่ายๆมัน้เป็น
อ่ะได
free size ก็ว่าได้นะลูกค้าค่ะเป็น free size นะคะ
ใช่ค่ะต้นทุน 27 บาทต่อตัวค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุน
ค่ะ
27 บาทต่อตัวเอาชอบเดชอบนะคะลูกค้าจ๋าชอบแบบยิ่งคนมีปัญหาแบบหนูนะคะลูกค้าจ๋าสาวอวบนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าเวลาใส่กางเกงที่มีซิปมีกระดุมแล้วอึดอัดนะคะลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะตอบ่โจทย์เลยนะคะ
ค่ะ ใช ค่ะ หมดปัญหาเลยยิ่งเหมือนน้ำนะลูกค้าค่ะพุงใหญ่ๆนะลูกค้าค่ะ
อ่ะ โอ้ย โอ้ย
กินเยอะๆค่ะลูกค้าค่ะหมดปัญหาเลยเพราะว่าหมวดนี้เขาเป็นเอวยางยืดกินเนื้อย่างได้เป็นทีละ 7 8 9 10 กิโลน้ำ
อุ้ยหนูกำลังจะพูดเลย หนูกำลังจะพูดเลยพี่แอลคะ
Welcome ค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์เราไปเร็วมากลูกค้าจ๋าแบรนด์แบบว่าไปเร็วมาก Welcome เรามีมานะคะ
อ่ะ Welcome to Thailand นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ ค่ะ
เราก็มีมาค้ามาเลยนะคะลูกค้าจ๋า 4,000 บาทเท่านั้นนะคะ 4,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าสินค้าเหลือไม่เยอะแล้วนะคะเหลือไม่เยอะแล้วสำหรับใครที่สนใจสามารถ
ค่ะ ใช่ค่ะ
F ได้เลยเป็นกระสอบนี้ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ
สวยเลยอ่ะ ใส่ลำโลงเนาะใส่อยู่บ้านลูกค้าจ๋าถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ใส่ทำไร่ทำสวนก็ได้ใส่เที่ยวหงเที่ยวห้างก็ได้แล้วแต่ลูกค้าอยากใส่แต่พ่อค้าแม่ค้าที่นำไปขายพี่ว่าน่าจะได้ทุกตลาดนะลูกค้าขาทุกตลาดเลยนะคะ
สวยเลย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะยิ่งช่วงนี้เนาะเป็นวัยรุ่นนะคะลูกค้าจ๋าใส่กับเสื้อขอบใส่กับเสื้อเกาะอกนะคะลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นกางเกงผ้าคอตตอนแบบนี้นะคะกำลังฮิตนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอุ้ยนี่มือหนึ่ง
อ่ะ
อันนี้มือหนึ่งค่ะนะค่ะ
มือหนึ่งมาอีกแล้วเหรอคะมือหนึ่งมาอีกแล้วนะคะลูกค้าจ๋าเอาสวยเด้ลูกค้าจ๋า
สวยอยู่ข้างหลังได้ไหมคะ
อันนี้สวยเลยค่ะลูกค้าจ๋าสังเกตที่เอวนะคะบางตัวมีหูผูกนะคะลูกค้าจ๋าบางตัวไม่มีนะคะแล้วแต่นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้มือหนึ่ง
อ่ะ
ขาพอกระเทินด้วยลูกค้าจ๋า
เอา อันเดียวกับตัวนั้นใช่ไหม
ขาประมาณใช่ค่ะขาประมาณ5ส่วนก็มี5ส่วนก็มีขายาวก็มีแต่ส่วนมากเราจะเริ่มต้นที่5ส่วนนะลูกค้าค่ะ
คาเวนคายค่ะ
5ส่วนไปนะคะ5ส่วนแล้วก็ขายาวนะคะอุ้ยสวยมือหนึ่ง
ใช่ค่ะ
มือหนึ่งค่ะลูกค้าจ๋ามือหนึ่งนะคะ
พี่แอลค่ะเวนคายหนูก็มาค่ะพี่แอลค่ะมาเหมือนกันนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์ค้ามาค่ะเดี๋ยวลูกค้าไปลุ้นดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะคันคายก็มีลูกค้าจ๋า
อ่ะ
เวลคอมเราก็มานะคะ แบรนด์เราก็จะแบบว่าหลากหลายนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
บางตัวไม่ได้ดูให้เลย
ใช่ค่ะดูลูกค้าไปลุ้นอีกทีหนึ่งอ่ะ
เราไปเร็วมาก บางตัวไม่ได้ดูเลยนะลูกค้าค่ะไปเร็วมากนะคะ
เพียวค่ะนี่ไงสีเรามาแล้วค่ะสีมาแล้วนะคะสีเขียวสีน้ำเงินสีฟ้านะคะมีคละมาหมดนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะน้ำได้อีกแล้ว
อ่ะ
อันนี้เป็นกระเป๋าข้างด้วยค่ะลูกค้าจ๋า
เอาคือสวยเด้
นะ คุณสมบัติน่าจะเยอะ นะลูกค้าค่ะคุณสมบัติน่าจะเยอะ เก็บตังค์ได้
อ่ะเก็บตังค์ได้
เก็บตังค์ได้อุ้ยน้ำดูอ่ะถุงที่1 2 3 4 ลูกค้าจ๋าป้า4คูณ 2เป็น 8
ซ่อนเงินได้ อ่ะ ปาด กว่าจะจกเจอเงินนะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะตังค์หายก่อนพอดี
กว่าจะจกเจอเงินนะอ่ะลูกค้าจ๋าสวยๆกันไปเลยค่ะลูกค้าจ๋า45
ค่ะ
กิโลราคา 4,000 บาทเท่านั้นนะคะต้นทุนเฉลี่ยต่อตัว27
ใช่ ค่ะ
บาทค่ะลูกค้าจ๋า
ชอบกระสอบรีวิวสามารถ CF ได้เลยลูกค้าจ๋าหรือว่าอยากเอาไปลุ้นเองก็ได้นะคะเรามีเป็นกระสอบใหม่แต่เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะมีไม่เยอะนะคะลูกค้าจ๋ามีไม่เยอะนะคะเอาสวย
แต่ขายได้ทุกโทนสีเนาะพูดถึงเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ลูกค้าชอบบางคนก็ชอบสีดำก็ใส่ได้
เพี่ยวค่ะแบบนี้วัยรุ่นใส่เลยเป็นขาจำด้วยนะคะสวยๆกันไปเลย
โอ้ เป็นขายุ้มมานะคะลูกค้าขายุ้มอะกระเป๋าค่ะ
ใช่ค่ะ ไข่อุ้ยโอนาวีเด้ออันนี้นะคะลืมให้ดูเลยโอนาวีค่ะลูกค้าจ๋า สวยเลย
เป็นขาจงขาจ้ำเรามีมา เป็นคล้ายๆเอวอย่างยืดก็ถือว่ามาเยอะนะลูกค้าค่ะเป็น
อ่าใช่ค่ะ
free size แล้วนะลูกค้าค่ะเรายังแบบว่าเป็นแบบว่าดึงได้ด้วยนะคะเป็นเชือกผูกได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะหลวมไปก็ดึงผูกค่ะลูกค้าจ๋าคับไปก็ขยายออกค่ะลูกค้าจ๋าได้เลยนะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สวยเลยตอบโจทย์มาสำหรับใครที่หากางเกงใส่ยากนะคะ
ใหม่เลยอ่ะ ใหม่เลยอ่ะลูกค้าจ๋า
สวยเลยต้นทุน27 บาทค่ะต้นทุน27 บาทเท่านั้นนะคะมือหนึ่งเรามีค้ามานะคะ
อันนี้เป็นแฟชั่น ใช่ค่ะอันนี้เป็นแฟชั่นเลยค่ะน้ำ
แฟชั่นเราก็มา
ในบอกว่าไม่มีไซส์ S พี่ว่ามีนะ
มี
แต่ว่าก็แล้วแต่กระสอบค่ะลูกค้าจ๋าแต่ส่วนมากเราก็สตาร์ทแต่ไซส์ M นะคะ
ใช่ค่ะไซส์ M ไซส์ L เนาะ
ค่ะ
XL นะคะลูกค้าจ๋าเอวยืดเอวเสียมีเจอนะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะสีดงสีดำเรามีค่ามาสีโครงสีขาวโมซิโม่ค่ะแต่ส่วนมากจะเป็นแบรนด์ของแบรนด์แบบว่าโมซิโม่นะคะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะมาซิโมโอนาวีเราก็มีมา
ใช่ค่ะ
ขาจ้ำมาหลายตัวเหมือนกันนะคะพี่เอ๋ค่ะขาจ้ำมาหลายตัวเหมือนกันนะคะ
ขาจำก็คุ้มนะตัวหนึ่งแบบว่าขายได้ราคาเลยทีเดียว
อ่ะ
200-300 ก็ได้นะลูกค้าค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ตลาดนะคะ
ใช่ค่ะ อ่ะอันนี้ขาจ้ำเหมือนกันค่ะพี่เอ๋ค่ะอันนี้แบรนด์ไหมอุ้ยสวยเลยเป็นขาจ้ำมีเอวผูกด้วยนะคะ
อู้สวยอ่ะ ขายุ้มอ่ะ ขายุ้มมาเลย
สีแดงแรงฤทธิ์หนูก็มาค่ะสีแดงแรงฤทธิ์ค่ะ
ค่าโทนสีลูกค้าจ๋าค่าโทนสีนะคะ
อ่ะ สีแดงแรงฤทธิ์ตัวนี้เป็นขาอ๋อขาปล่อยนะคะลูกค้าจ๋าไม่ใช่ขาเอ้ยแต่สวยเลยสีแดงตัวนี้นะคะ
ขาอะไรนะคะ
ขาปล่อย
น้ำอันนี้น้ำใส่ได้
ได้ไหม
สวยเลย
หนูได้หลายตัวอยู่นะคะพี่เอลค่ะ
สีแบบว่าเรียบร้อยมากกระสอบนี้น้ำน่าจะได้อยู่ประมาณ90ตัวนะคะ
หนูได้หลายตัวเลยหนูบอกเลยเกิดมาเพื่อหนูจริงๆนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะสวยเลย
น้ำอันนี้มือหนึ่งมือหนึ่งจริงๆมันคือกันกับสีแดงลูกค้าจ๋า
อ่ะ เหมือนกัน หนูเคยเห็น
ใช่ไหมคะ
สีขาวหนูไปแล้วตัวหนึ่งเหมือนกัน
ลูกค้าจ๋าอันนี้น่าจะเป็นมือหนึ่งนะเขามีสองสีลูกค้าจ๋าเขามีสองสีนะน่าจะเป็นสีแดงกับสีขาวนะลูกค้าค่ะมีสองสีนะคะ
ใช่ค่ะ อ่ะสำหรับหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋าอันนี้เรารีวิวให้ดูกันประมาณคร่าวๆเนาะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นกางเกงคอตตอนเอวยางยืดนะคะ งาน USA ล็อต SP นะคะ น้ำหนัก 45 กิโลค่ะ ราคา 4,000 บาทค่ะจำนวนตัวอยู่ที่ 130ถึง150 ค่ะ ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณ 27 บาทค่ะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางค่ะ มี LINE มี Facebook มีเว็บไซต์ มีโทรสอบถาม มีหน้างาน มี YouTube นะลูกค้าค่ะ เพิ่มเติมอีกหนึ่งช่องทางคือ Instagram นะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ